รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ ปฏิเสธและเบื่อหน่ายความรุนแรง ประชาชนชาวมลายูจังหวัดชายแดนภาคใต้ เขารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์เพทุบายของกลุ่มขบวนการหมดแล้ว ว่าที่พวกคุณทำมาทั้งหมดไม่ได้ทำเพื่อศาสนาและชาวมลายูจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่อย่างใด แต่พวกคุณทำเพื่อต้องการอำนาจอยากเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาอ้างว่าชาวมลายูไม่ได้รับความเป็นธรรม พวกเราไม่เชื่อหรอก เพราะรัฐให้ความช่วยเหลือพวกเราทุกด้าน จนพวกเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม Orang-orang Melayu di wilayah sempadan selatan mempunyai mengetahui tipu daya, kelicikan kumpulan pemisah bumi bahawa semua yang kamu melakukannya tidak untuk agama dan orang Melayu di wilayah sempadan selatan, tetapi kamu berbuat untuk mau kuasa dan menjadi besar. Jadi tidak dituntut bahawa orang Melayu tidak dilayan dengan adil. Ini kita tidak percaya kerana kerajaan ini membantu kita dalam segala aspek sehingga kita mempunyai kehidupan yang lebih baik berbanding sebelum ini. การอยู่ท่ามกลางพหุวัฒนธรรมได้และมีสันติ อันนี้แหละที่จะบ่งบอกคุณสมบัติว่าคนคนนั้นคืออิสลามอย่างแท้จริง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ความว่าไม่อนุญาตให้สร้างความเดือดร้อน ทำลายตัวเองและผู้อื่น ซอฮีฮ์อันญามีอะ Boleh kewujudan bersama dan aman serta dikelilingi dengan pelbagai budaya. Ini menunjukkan orang itu benar-benar Islam. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya tidak membenarkan membuat penderitaan dan memusnahkan diri mereka sendiri dan orang lain. Sahih Al-Jami'.
ห้ามการแบ่งแยกดินแดนในประเทศไทย เพราะความสมบูรณ์แห่งการมีสิทธิและเสรีภาพของพลเมืองมุสลิม โดยเฉพาะเรื่องการถือศาสนาและการปฏิบัติตามศาสนบัญญัตินั้น ได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งเปรียบเสมือนพันธสัญญา อันอะฮดูอัลวาซิกอ ระหว่างรัฐกับพลเมือง โดยพลเมืองมุสลิมจำต้องธำรงรักษาพันธสัญญาดังกล่าว และจะละเมิดมิได้ ดังมีข้อความระบุไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่า และสูเจ้าทั้งหลายจงธำรงรักษาพันธสัญญาอย่างสมบูรณ์ บทอัลอิสรอ พระบัญญัติที่ สามสิบสี่ Dilarang pemberontak pemisah bumi di Thailand kerana sempurnalah hak dan kebebasan dan kebebasan rakyat Muslim, terutama mengenai beragama dan berbuat amal ibadat mengikut syariat itu dilindungi oleh perlembagaan Thailand. Ini seperti komitmen Al-Ahdu Al-Wasiqah antara negeri dan rakyat. Dan warga Muslim mesti mengekalkan komitmen yang tersebut dan tidak boleh dilanggar. Firman Allah Ta'ala maksudnya, dan hendaklah kamu mengekalkan komitmen dengan lengkap. Surah Al-Isra ayat tiga puluh empat. ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า